ดูสินค้ามีอะไรบ้าง โฆษณาสินค้าให้เขาด้วย ไปละกลับบ้าน ร้อน ไปตากแอร์ดีกว่า ไม่ไหวร้อนเกิน นะโฆษณาสินค้าเอา นี่ นี่ สินค้าของคนบนดอย โฆษณาสินค้าให้เอา เอาไปลง YouTube นี่แหละครับไนท์บาซ่าเชียงรายนะครับด้านหลัง ด้านหน้าก็เป็นเวที ด้านหลังก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ละ เมื่อก่อนคนเยอะ ตั้งแต่มีถนนคนเดินกับถนนคนม่วนค่อนข้างจะกร่อย เมื่อก่อนมีไนท์อย่างเดียวคนเยอะ ระวังชนนะ สินค้า มาเชียงรายก็มาเลือกซื้อเองนะครับ อ่ะโฆษณาสินค้าให้ละลง YouTube ให้ฟรี อ่ะ <laughs> นี่สินค้า <laughs> ลง YouTube ให้ฟรีอ่ะโฆษณาสินค้าให้อ่ะ เนาะดังๆช่วยๆกัน ดารารำวงย้อนยุคก็จะดังด้วยเนาะ ทางนี้ดีกว่า ออกไปเลย ไม่เข้าตรงนี้แล้ว อันนี้คนเยอะฝนไม่ตก ไหนฝนตกสงสารไหมคะ ไปเดินไปเลย ไม่เข้าไปแล้วนะ เข้าตรงนี้ก็ได้เอาเนี่ยทางนี้เอา เดินตรงนี้หนู เนี่ย แล้วเลี้ยวขวาเลย เนี่ยรับดูดวงก็มี เสื้อ อ่ะโฆษณาสินค้าให้ เจอแล้วชาวต่างชาติ ไปเดินเลย อืม จะเอาไปลง YouTube ใครอ่ะเสื้อสีเสื้อสีชมพูใครอ่ะ เสื้อสีชมพูใครอ่ะ <coughs> ถ่ายรูปคู่กับน้องหน่อย ไวโอลิน อยู่ด้านหลัง <laughs> อย่าเล่นอย่าเล่นไวโอลินไป แค่นี้นะพอแล้วไป เอาก่อนนะแค่นี้นะ อืม